เออไม่เป็นไรชนะ
ไม่ หัวพี่
แต่ว่าแต่ว่าห้ามเล่นปืนรุ่นนะเว้ย
บ้านสี่ตัวเลยเอาพี่เจเอา
เออเออ
อ้าว ทายทายระวังนะ
ไปช่วย อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน กูลงแล้วเด้อกูไม่ชุบแล้วเด้อ
First blood.
ไอ้เบ
ทายทาย
กู
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ตัดที่
ช่วยด้วย
กูหลังมึงหลัง เร็ว เฮ้ย
Double kill.
เฮ้ย กูเชื่อยิงยิงโคโน่โคโน่
Double kill.
ยิงไม่กี่เม็ดก็กูจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคนไอ้มังกร มันมามันจะมาซ้ำมันจะมาซ้ำแล้วไม่
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เลย
มาแล้วกูวิ่งมาแล้ว
คุณฟูด คุณฟูดเร็วๆมันจะมาซ้ำแล้ว
โอ้ยย่าให้กูวิ่งไปไงยากูก็ไม่มีโอ้แล้วมึงดูเลือดกูดิ
โอ้โห
จ้ะ
กระเพงหน่อยจ้า ลอยกดแมม
First blood. Double kill.
กดแมม ตอนนี้ถ้าฆ่ามันได้สามศพเลยเด้อ
เออ
ด้านล่างมีฮัลโหล
พี่เจลงก่อน
อ้าวมันยิงมาจากไหนวะ โอ้ ไปทางนู้นหมดเลยมังกรคือพี่ได้มังกร เอ
First blood.
อ กันหมดเลยว่ะ
ยิงไม่ถึง
ไอ้เหี้ยหมวกใหญ่แม่งค่ะ
ปืนระยะซ้ายนี่ มีคนโหดมาไงอ่ะ เลย แต่
เฮ้ยเจ็ดมึงสู้ไอ้หมวกใหญ่ให้ได้นะเว้ย เอาเนี่ย สวยทั้งศพทั้งศพ ยิงยิงช่วยกันยิง
Double kill.
รีบ เฮ้ยกูอยากเล่น เอ็กซ์ แปด ไม่มีไม่มี
จะตาย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่า อ่านนะเว้ยพวกนี้
แหวะ กูขึ้นบน
First blood.
พวกนี้มัน มา
ตัวด้านบนตายยัง
Double kill.
สาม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 
เอ้ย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 
First blood. Double kill.
เอ้ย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 
โอ้พี่เจ็ดห่วงเอ้ยเหี้ย
กูรอยิงไอ้เหี้ยตัวเนี้ย กูหมั่นไส้ไม่ยิงกูโคตรหลายครั้งอ่ะ โดดลงมาดิ
โอ้พี่ มันไม่โดดเหรอเฮ้ยมันมันโหดพอมันไม่โดดตาย มันยิงพี่เกดเราต้องเอามันให้สุดเว้ย
เดี๋ยวมึงเจอกูซ้ำศพแน่
มาแล้ว มาดีแตก ในในในบอลสีเหลืองยิงดิ โอ้ยมันเจ็บมันเจ็บ
Double kill.
สวยซ้ำ
Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this.
เป็นครั้งแรกที่กูแบกคน
Don't try to stop me.
ไทย
อีกกินมัน